ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าพี่จะมารีวิวกิจกรรมตลาดความมืดที่ลดสูงสุดถึง 90% นะครับที่จะมีโอกาสอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่ากิจกรรมตัวใหม่จะมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่ได้ข่าวมานะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวใหม่นะครับทุกคนจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรม Token Buddy นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดใหม่นะครับเนาะที่แบบว่า มีการเอาเข้ามานะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของชุดเก่านะครับเนาะที่จะมีการนำออกไปนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่แล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือ อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับลดสูงสุดถึง 90% นะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับว่าพี่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าพี่รีวิวจากเซิร์ฟนอกโอ้โหได้แค่ 74% เองนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับจะออกแนวแบบว่าฤดูหนาวนะครับเนาะจะออกแนวน้ำแข็งนะครับเพราะว่าจะมีการฉลองเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะออกแนวแบบว่าน้ำแข็งน้ำแข็งนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่ารวมเลยนะครับเนาะรวมแบบน้ำแข็งเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกอย่างในร้านค้านะครับเนาะจะเน้นเกี่ยวกับสกินน้ำแข็งทั้งหมดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ทั้งหมดในร้านค้านะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็คืออดใจรอนิดนึงนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็มีโอกาสเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับแล้วก็มีทางด้านของสกินสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็โคตรจะน่ารักเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับทุกคนที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็มีชุดตัวเก่าด้วยนะครับทุกคนอันนี้เป็นชุดตัวเก่านะครับเนาะที่แบบว่ามีอัปเดตเข้ามานะครับแต่ก็น่ารักมากๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่ หลายๆคนไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากนะครับและอันนี้เป็นชุดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคล้ายๆชุดก็จิอะไรประมาณนี้นะครับจะมาเป็นเซตเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าไม่ได้แยกให้เรานะครับแยกแค่ส่วนหัวให้เราเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็กลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคนก็คือมาฝั่งนี้นะครับทุกคนก็จะเห็นนะครับเนาะในส่วนของชุดที่แบบว่าไม่ใช่ชุดน้ำแข็งนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นชุดทั่วไปนั่นแหละนะครับแต่กิจกรรมก็จะเกี่ยวกับกิจกรรมคริสต์มาสเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหมวกอะไรประมาณนี้นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่7นะครับจนถึงวันที่10นะครับจะอัปเดตเข้ามาแค่3วันเท่านั้นนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับในเดือนนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของไอวอลนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของไอวอลนะครับเนาะที่แบบว่าเกี่ยวกับเซนตาคลอสนะครับเนาะแล้วก็สกินรถบิฟูดนะครับเนาะที่แบบว่ามีเอฟเฟกต์น้ำแข็งนะครับทุกคนหรือว่าลูกไม้ลายเล่นของเกี่ยวกับน้ำแข็งนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีทางด้านของสุดพันกินด้วยนะครับก็ถือว่าโคตรจะน่ารักเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนอกแล้วก็จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับแล้วก็ ที่พี่พูดถึงนะครับเนาะกิจกรรมแบบว่ากิจกรรมบัดดี้นะครับทุกคนก็คือตอนนี้นะครับแต่ละเซิร์ฟจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟไทยของเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับเนาะแต่ไม่รู้นะครับว่าจะมีชุดไหนเข้ามาบ้างนะครับทุกคนแต่ที่แน่ๆนะครับเซิร์ฟนอกเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแต่ละเซิร์ฟไปแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเซิร์ฟนอกนะครับทุกคนสำหรับโทเค็นบัดดี้นะครับเรียกได้ว่าโคตรเท่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้เลยนะครับที่แบบว่าสุดมากนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดตัวนี้นะครับแล้วก็อีกเซิร์ฟหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับทุกคนก็คืออันนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟนอกเหมือนกันนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับทุกคนเกี่ยวกับกิจกรรม Free Fire World Series นะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้ร่วมใจนะครับเนาะร่วมเชียร์ทีมไทยนะครับทุกคนก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าทีมหลักหรือว่าทีมไทยของเราก็จะมีการลงคันแข่งขันเหมือนกันนะครับน้องก็คือแข่งขัน Free Fire World Series นะครับสำหรับชุดนี้นะครับทุกคนก็เป็นชุดเกี่ยวกับ Free Fire World Series ด้วยนะครับทุกคนก็จะมีการอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีนะครับเนาะอันนี้เป็นเซิร์ฟนอกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโทเค็นบัดดี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเป็นเซิร์ฟนอกนะครับเนาะแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะครับทุกคนนี่นะครับก็ยกตัวอย่างเซิร์ฟนี้นะครับเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นทางด้านของชุดฟาโลนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับมีท่าทางด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับแต่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็มีให้แลกเหมือนกันนะครับก็มี2ชุดนะครับทุกคนบางเซิร์ฟนะครับเนาะก็ไม่ได้แบบถาวรนะครับทุกคนและเซิร์ฟนี้นะครับทุกคนก็เป็นชุดอบังนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเกี่ยวกับฟาโลนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีตามนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับทุกคนก็จะออกแนวนักมวยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ชุดจอมโจรนะครับน้องแล้วก็จะมีทางด้านชุดอื่นเยอะๆมากมายนะครับทุกคนก็ถือว่า มีชุดให้เราแลกเยอะมากนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่ามีของให้เราแลกเยอะมากๆนะครับเนาะสำหรับแต่ละเซิร์ฟนะครับและจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้นะครับเรียกได้ว่าทุกเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับโทเค็นบัดดี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะบางเซิร์ฟโคตร rare เลยนะครับเพราะว่าสามารถแลกได้จนถึงชุดคาบุกิเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าบางเซิร์ฟนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าชุดคาบุกิก็สามารถแลกได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็มี skin ไซตามะอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับที่สามารถแลกได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟนอกนะครับเพราะว่าแต่ละเซิร์ฟก็ rare ไม่เหมือนกันนะครับทุกคนแต่ปัจจุบันจะมีการเปลี่ยนใหม่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแลกในส่วนของโทเค็นบัดดี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่า คลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะหรือว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สบายไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับ FC คนใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับ FC คนเก่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ละกันนะครับเนาะเพราะว่าทุกการแจกเพชรทุกการแจกของจะมีการแจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย